สวัสดีค่ะ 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 วันนี้มาพบกับน้องเบลอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โชว์รูมรถ Mario Motor นะคะสำนักงานใหญ่นะคะที่นิมิตใหม่นั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องเบลกำลังจะส่งมอบรถนะคะ เป็น Mazda สอง สีดำปี สองพันสิบสาม คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของกันนะคะ ว่าเจ้าของชื่ออะไรนะคะ แล้วก็มาจากที่ไหนค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะจุลีพรค่ะ
ค่ะพี่จุลีพรนะคะเอ่อเดินทางมาจากที่ไหนกันคะ
มาจากนครนายกค่ะ
มาจากนครนายกนะคะ รู้จักกับมาริโอได้ยังไงคะ
ทางเพจ Facebook ค่ะ
ทางเพจ Facebook นะคะ แล้วประทับใจไหมเอ่ย
ประทับใจมากค่ะ
ชอบรถคันนี้เนาะ
รถสวยมากค่ะ
สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทำเอกสารยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือที่ทราบมาก็คือซื้อคนเดียวนะคะ แล้วก็อนุมัติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รับโปรด้วย ไม่ทราบว่าคุณพี่จุลีพรได้โปรอะไรคะ
โปรช่วยผ่อนค่ะ
โปรช่วยผ่อนนะคะ คือได้รับโปรช่วยผ่อนถึง เจ็ด ปีนั่นเองนะคะ มูลค่า หนึ่งแสนห้าพัน บาทนั่นเองนะคะคุณพี่คะ
ค่ะ
แล้วถ้าใครนะคะอยากจะได้โปรแบบนี้นะคะ ออกรถง่ายอนุมัติง่ายนะคะ แบบคุณพี่จุลีพรใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Mario Motor นั่นเองนะคะยังไงน้องเบลต้องกราบขอบคุณนะคะคนครอบครัวด้วยนะคะที่ตัดสินใจนะคะ
ค่ะ
ไว้ใจให้มาริโอดูแลเรื่องรถนั่นเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้น้องเบลนะคะ แล้วก็ทางครอบครัวพี่จุลีพรต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย